สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโชนันเบลมาเร่พบกับจูบิโรอิวาตะ คู่ที่ 2 ครับโตเกียวเวอร์ดี้พบกับคาชิวะเรโซ คู่ที่ 3 เยอรมนีพบกับโปรตุเกส และคู่ที่ 4 โบตาโฟโกพบกับชิเอล่าครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ เราไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกเจลีกครับรอบเพลย์ออฟเลกแรกครับเป็นการพบกันระหว่างโชนันเบลมาเร่พบกับจูบิโรอิวาตะคู่นี้นะครับเตะเวลา 5 โมงเย็นตามเวลาบ้านเรา ที่สนามเลมอนแก๊สสเตเดียมฮิราสึกะครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับโชนันเบลมาเร่นะครับเจอกับจูบิโรอิวาตะมา 5 เกมหลังสุดเอาชนะจูบิโรอิวาตะได้ 2 เกมครับส่วนอีก 3 เกมที่เหลือแพ้กับจูบิโรอิวาตะเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมครับโชนันเบลมาเร่นะครับแพ้กัมบะโอซาก้า0-4 แพ้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา0-1 ชนะโตเกียวเวอร์ดี้2-0 แพ้โยโกฮาม่า FC 0-1 แล้วก็เสมอกับฟาเจโนโอกายาม่า1-1 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของจูบิโรอิวาตะชนะฟูจิเอดะ1-0 ชนะอิวากิ2-0 เสมอกัมบะโอซาก้า1-1 เสมอโตกุชิมะวอทิส1-1 และเสมอกับโอมิยะอาดิยะ2-2 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับโชนันเบลมาเร่นะครับยังไม่สามารถใช้งานทาสึนารินางาอิเซริคาโดโซอิทามุระไทโยฮิราโอกะคานารุมาซึโมโตะและเซนะอิชิบะชิครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดคาดว่าวันนี้นะครับจะมาในระบบ 3-1-4-2 พร้อมกับวางหลุยเฟลิเป้กับอากิโตะซูซูกิครับลาดตะข่ายในแดนหน้าโดยมีตาอิโยะฮิราโอกะและมาซากิอิเกดะครับยืนคุมในแดนกลางไปดูความพร้อมทางฝั่งจูบิโรอิวาตะกันบ้างครับมาเยือนโดยการไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบนครับพร้อมกับจะขนชุดหลักออกสตาร์ทด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 แดนกลางจะมีริคิยะอุเอฮาระลงบัญชาการครับโดยมีจอร์ดี้ครัวเดียวกะซาโตะกับเชนมาสึครับประสานงานในแดนหน้าวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับโชนันเบเวเร่ทีมท้ายตารางจากเจลีกฟอร์มแผ่วอย่างต่อเนื่องครับหลังจากเอาชนะใครไม่ได้มา 2 นัดติดต่อกันแต่ผลงานในบ้านยังพอรับได้อยู่ครับส่วนจูบิโรอิวาตะทีมอันดับ 6 จากลีก 2 ผลงานเหนียวแน่นเมื่อไร้พ่ายต่อเนื่อง 7 นัดติดต่อกันและเข้าวินนอกบ้านถึง 3 จาก 4 เกมหลังสุดครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดโชนันเบเวเร่1จูบิโรอิวาตะ1ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 2 ครับในศึกเจลีกครับรอบเพย์ออฟเลกแรกเป็นการพบกันระหว่างโตเกียวเวอร์ดี้ครับพบกับคาชิวะเรโซคู่นี้นะครับเตะเวลา 5 โมงเย็นตามเวลาบ้านเราที่สนามอายิโนโมโตะสเตเดียมครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับโตเกียวเวอร์ดี้นะครับเจอกับคาชิวะเรโซมา 4 เกมหลังสุดครับเป็นทางโตเกียวเวอร์ดี้เอาชนะได้ 1 นัดครับเสมอกันไป 2 นัด แล้วก็แพ้กับคาชิวะเรโซไป 1 นัดครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับโตเกียวเวอร์ดี้นะครับแพ้โชนันเบลมาเร่0-2 แพ้ซานเฟสเซ่1-2 ชนะอาบิเล็กนิกาตะ2-0 ชนะเกียวโตแซงก้า1-0 เสมออวิป้าฟุกุโอกะ0-0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของคาชิวะเรโซนะครับชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส2-0 แพ้มาชิตะเซลเวีย0-3 ชนะเรโนฟายามางูชิ2-0 เสมอโยโกฮาม่าเอฟซี1-1 แล้วก็แพ้กับวิวเซลโกเบ1-3 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับโตเกียวเวอร์ดี้นะครับไม่มีใครเจ็บจากเกมเสมอกับอวิสปาฟุโอกะมา0-0 ครับดูแล้วไม่มีความจำเป็นต้องปรับทัพจากเกมที่ผ่านมาครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะวางยูดาอิชิมุระและใช้โคสุเกะซาอิโตะครับกับอิโรโตะยามามิครับเป็นกองกลางรุกปล่อยให้เรอิฮิรากาวะและโคกิโมริตะครับคุมกลางรับส่วนความพร้อมทางฝั่งคาชิวะเรโซครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนครับจากเกมที่แพ้วิเซลโกเบ1-3 ครับนอกจากริกิฮาราคาวะกับไดกิซูงิโอกะครับซึ่งอยู่ในการพักรักษาตัวทั้งคู่นอกนั้นพร้อมประจำการครับคาดว่าจะวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีมาโอะโอโซยะครับปักหลักหน้าเป้าและมีมาซากิวาตาอิและโยชิโอะคอยซูมิครับประสานงานในกลางรุกวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับโตเกียวเวอร์ดี้ฟอร์มช่วงหลังแข็งแกร่งหลังจากชนะ 2 จาก 3 นัดที่ผ่านมาแถมเป็นการชนะในถิ่นถึง 3 เกมจาก 4 เกมล่าสุดด้วยกันส่วนคาชิวะเรโซนะครับสะกดชัยชนะไม่เจอมา 2 แมตช์แล้วแต่ว่าทำผลงานนอกบ้านได้แข็งแกร่งเมื่อแพ้แค่หนเดียวตลอด 14 เกมที่ผ่านมาครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดโตเกียวเวอร์ดี้1คาชิวะเรโซ0ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่3นะครับในศึกเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างเยอรมันพบกับโปรตุเกสคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราที่สนามอาริอันอารีนาครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมครับเยอรมันนะครับเจอกับโปรตุเกสมา 5 เกมหลังสุดเป็นทางฝั่งเยอรมันนะครับที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด 5 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเยอรมันนะครับชนะเนเธอร์แลนด์1-0 ชนะบอสเนีย7-0 เสมอฮังการี1-1 ชนะอิตาลี2-1 แล้วก็เสมอกับอิตาลี3-3 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของโปรตุเกสนะครับเสมอสกอตแลนด์0-0 ชนะโปแลนด์5-1 เสมอโครเอเชีย1-1 แพ้เดนมาร์ก0-1 แล้วก็ชนะเดนมาร์ก3-2 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับพลพรรคอินซีเล็กเยอรมันครับของกุนซือยูเลียนนาเกมันผลงานในรอบที่ผ่านมาฝ่าด่านชนะอิตาลีมาได้ด้วยสกอร์รวม5-4 ครับส่วนความพร้อมวันนี้มีข่าวดีเพราะจะได้มาร์คอังเดแตสเตเกนครับผู้รักษาประตูตัวเก่ง กลับมาช่วยทีม นอกจากนี้ครับผู้เล่นอย่างยานบิสเชค อันโตนิโอ รูดิเกอร์ นิโก้ ชอตเตอร์เบก ยามาล มูเซล่า และคายฮาแวตยังคงไม่สามารถช่วยทีมได้ ด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกครับจะใช้เลรอยซาเน่และฟลอเรียนเวียตครับคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกอย่างเดนิส อุสดาฟลงล่าตะข่ายในเกมนี้ ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสของกุนซือโรเบโต มาร์ติเนสกันบ้างครับ ผลงานในรอบที่ผ่านมาเรียกได้ว่าหืดจับกว่าจะฝ่าด่านชนะเดนมาร์กมาได้ ส่วนความพร้อมในเกมวันนี้นะครับคริสเตียโน โรนัลโดครับเตรียมลงเล่นให้ทีมชาติโปรตุเกสครบ 220 นัดในเกมนี้ ด้านการจัดทัพนะครับแดนกลางจะวางชูอัลเนเวสครับและวิตินยาคอยปั้นเกม สนับสนุน 2 หัวหอกอย่างดิโอโกโซตาและคริสเตียโน โรนัลโดครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเป็นเกมรอบรองชนะเลิศ โดยทางฝั่งทีมชาติเยอรมันชุดนี้ถือว่าทำผลงานในรายการนี้ได้ดีครับเพราะฝ่าด่านชนะอิตาลีมาได้แบบสุดมัน ขณะทีมเยือนโปรตุเกสเองยังคงรักษามาตรฐานความแข็งแกร่งของพวกเขาเอาไว้ได้ตลอด เกมนี้นะครับมองว่าเยอรมันนั้นเล่นเป็นระบบได้แข็งแกร่งมากๆ บวกกับช่วงหลังบอลของพวกเขาข่มโปรตุเกสอยู่เยอะเลยทีเดียวครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเยอรมัน 2 โปรตุเกส 1 ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับในศึกบราซิลซีรีเอเป็นการพบกันระหว่างโบตาโฟโกพบกับซีเอล่าครับคู่นี้เตะเวลา 6 โมงเช้าตามเวลาบ้านเราที่สนามเอสตาดิโอนิวตันซานโตสครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมครับโบตาโฟโกนะครับแข่ง 10 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เกมครับยิงได้ 11 ประตูเสีย 5 ประตูมี 15 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับส่วนทางฝั่งซีเอล่านะครับแข่ง 10 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 11 ประตูเสีย 8 ประตูมี 15 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับโบตาโฟโกนะครับเจอกับซีเอร่ามา 5 เกมหลังสุดเอาชนะซีเอร่าได้ 1 เกมครับเสมอกันไป 3 เกม แล้วก็แพ้กับซีเอร่าไป 1 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับโบตาโฟโกนะครับชนะเอสตูเดนเตส3-2 เสมอฟลาเมงโก0-0 แพ้กาปิตาล0-1 ชนะยูนิเวอร์ซิดัดเดอชิลี1-0 ชนะซานโตส1-0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของซีเอร่านะครับชนะบาเฮีย1-0 เสมอซานโตส0-0 ชนะสปอร์ตเรซิเฟ่2-0 แพ้พาลเมรัส0-3 แพ้แอดมิเนโร0-1 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับโบตาโฟโกนะครับเจ้าบ้านพวกเขาจะพลาดใช้งานคูยาบาโนกับอีกอร์เคซุสครับ2ตัวรุกกับมาติอัสมาตินและอีกอร์เคซุสและก็บาสโตสครับแข้งแนวรับที่มีปัญหาการบาดเจ็บด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับเลือกใช้งานอาตูเจฟเฟอร์สันสวาริโนและอารันคอยขึ้นเกมรุกครับส่งต่อให้กับตะวันคูสครับที่ยืนหน้าตัวเป้าไปดูความพร้อมทางฝั่งซีเอร่ากันบ้างครับจะขาดผู้เล่นอย่างริชาร์ดผู้รักษาประตูรวมถึงหลุยโอตาวิโอครับกับกาเบรียลลาเซอร์ด้า2แนวรับพร้อมกับริชาร์ดสันกองกลางและแฟร์นันดินโญกองหน้าที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับส่งอันโตนิโอ กาเลอาโน ลูคัส มุกนี่ และเปโด เอนริเก้ครับ คอยปั้นเกมรุก ส่งต่อให้กับเปโดราอูครับ ที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เทียบฟอร์มการเล่นทางด้านโบตาโฟโกทำได้ดีกว่าครับ จากการเอาชนะมา 2 เกม รวมทุกถ้วยทุกรายการ แต่หากเจาะไปที่รายละเอียดแล้วยังมองว่าพวกเขาไม่ถึงกับท็อปฟอร์มครับ ขณะที่ซีเอร่าครับแม้จะแพ้มา 2 เกมติดรวมทุกถ้วยทุกรายการ แต่ก็เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างยากและตึงมือครับ กับคุณภาพของพวกเขายังมองว่ามีเหลี่ยมลุ้นมากพอที่จะยกระดับทีมขึ้นมาได้อีกครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดโบตาโฟโก0ซีเอร่า0ครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ 4 มิถุนายนกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้โชนันเบลมาเล่เสมอกับจูบิโรอิวาตะ1ประตูต่อ1คู่ที่ 2 ให้โตเกียวเวอร์ดี้ชนะคาชิวะเรโซ1ประตูต่อ0คู่ที่ 3 ให้เยอรมันชนะโปรตุเกส2ประตูต่อ1และคู่ที่ 4 ให้โบตาโฟโกเสมอกับซีเอร่า0ประตูต่อ0ครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ